สวัสดีค่ะ อยู่ในร้านขายของเล่นนะคะ มาซื้อของขวัญคริสต์มาสให้เด็กๆค่ะ นี่ได้เจ้าตัวนี้นะคะ คนละตัวได้สีขาวกับสีเขียว ทั้งหมดนี้ประมาณ 5,000 โครนนะคะ คูณ 3.2 จ้ะ แล้วภารกิจซื้อของเล่นค่ะ กลับบ้านจ้า หมดไป เท่าไหร่เนี่ย 5,129 โครน ไปค่ะ ฮะ สวัสดีค่ะ อยู่ในร้านขายของเล่นนะคะ มาซื้อของขวัญคริสต์มาสให้เด็กๆค่ะ ตามมาค่ะ ร้านกว้างใหญ่มากที่นี่ ไม่ค่อยมีคนเพราะเรามาวันธรรมดานะคะ ไปกัน โซนบาร์บี้โซน ร้านใหญ่มากๆค่ะ มาตามหาของขวัญคริสต์มาสให้เด็กๆ ได้มาละ จะเต็มรถละ <laughs> เดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะหมดเท่าไหร่นะคะวันนี้
เวลามาซื้อของขวัญนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ waiting list หรือว่ารายการของที่เด็กๆอยากได้นั่นเองค่ะ แต่เราจะไม่บอกเขานะคะว่าป๊าป๊ามาม่าเนี่ยเป็นคนมาเลือกซื้อค่ะ จะบอกว่าเป็นของที่มาจากซานตาคลอสค่ะ ร้านขายของเล่นที่นี่นะคะ ใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้าง โห กว้างใหญ่จริงๆค่ะ อยู่ไม่ไกลจากบ้านเรานะคะ ขับรถจาก Bergen ข้ามเกาะไปอีกเกาะหนึ่งค่ะ ร้านนี้ต้องบอกว่าใหญ่จริงๆ มีครบครันนะคะ มีของเล่นมากมายจากทุกค่ายเลยค่ะ ป๊าป๊ามาม่าต้องบอกว่าเดือนธันวาเนี่ยเป็นเดือนที่กระเป๋าแบนละค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือขาดไม่ได้เลยต้องเลือกของตาม waiting list นะคะ ให้ได้ให้ครบนั่นเองค่ะ ของเล่นมากมายหลากหลายนะคะ ยังไงก็ติดตามกันในคลิปนี้ยาวๆเลยนะคะ ว่าภารกิจนี้พวกเราจะกระเป๋าแบนแล้วหมดกันไปเท่าไหร่นะคะ ตามมาจ้า วันที่วุ่นวายวุ่นวายนะคะรื้อๆค้นๆกว่าจะได้ของที่ต้องการจ้า เลือกรื้อกันประมาณนี้เลยค่ะสำหรับบรรยากาศการตามหาของขวัญคริสต์มาสนะคะ นี่เลยของที่ได้มาจ้า เต็มที่กันไปค่ะ ปีละครั้งตะลุยต่อตามมาค่ะ
นี่ได้เจ้าตัวนี้นะคะ คนละตัวได้สีขาวกับสีเขียว อยู่ในร้านขายของเล่นเด็กๆค่ะ โลกของตุ๊กตา นี่เลย กว้างใหญ่มาก กว้างใหญ่มากนะคะ แถวๆบ้าน ของที่ได้มานะคะ ยังไม่ครบนะ นี่ มาอีกแล้วหนึ่งเทศกาลก็ประมาณนี้แหละค่ะ
ต้องบอกว่าเยอะแยะมากมายจริงๆค่ะ จากทุกค่ายจากทุกแบรนด์เลยนะคะสำหรับร้านขายของเล่นที่นี่ค่ะ ที่ห้างซัตโต้นะคะ
อะไรอีก
ทุกตารางเมตร ทุกตารางนิ้วเต็มไปด้วยของเล่นงาน handmade สำหรับเด็กๆค่ะ ไม่ง่ายเลยนะคะ ที่จะตะลุยเห็นอะไรก็นะป๊าป๊ามาม่าก็อยากที่จะจัดให้สองสาวละค่ะ กระเป๋าแบนกันไปอย่างที่บอกละค่ะเพื่อนๆค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นพวกดินน้ำมันเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ โซนงาน handmade นะคะ นี่ก็จะมี แบบนี้ให้เด็กๆนะ มีทุกอย่างค่ะที่นี่ คุณสา สมุดระบายสีนู่นนี่นั่น นู่นชุดเซ็ต อะไรนะ จะเป็นอะไรเขาเรียกอะไรอะ ที่เอามาต่อต่อเป็นรูปนั่นรูปนี่ค่ะ จะเต็มรถแล้วเนี่ย เขาก็จะมี wish list ของเขานะคะ ว่าอยากได้อะไรบ้างแต่ละปี โซนงาน handmade ของ เด็กๆค่ะ
See, we can have
Yeah.
Ferdig. You will pay, yes?
<laughs> สามีบอกใครจะจ่าย I have to pay. No, thank you. จากเย็บผงเย็บผ้าเด็กก็มีนะ สีขาวสีเขียว นี่จะเป็นแบบนี้ค่ะ สีที่ขาดขาดอยู่ ทั้งหมดนี้ประมาณ 5,000 โครนนะคะ คูณ 3.2 จ้ะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ How much? How much?
5,100.
My God. ซื้อของเล่น 5,000 กว่าโครนจ้ะ ตายตาย <laughs> คูณ 3.2 เป็นลมแพลบ แล้วภารกิจซื้อของเล่นค่ะ กลับบ้านจ้า หมดไป เท่าไหร่เนี่ย 5,129 โครน ไปค่ะภารกิจซื้อของขวัญคริสต์มาสจบแล้วกลับบ้านกันจ้า ไปค่ะทีนี้ เบาตัวจ้ะ 5,129 โครน ปีละครั้งนะจ้า ไปกันค่ะ